สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการล้อมวงข่าวนะครับ รายการคุยข่าวแบบสบายๆเป็นกันเองทางออนไลน์ของ ThaiPBS นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม 2564 อยู่กับผมคุณพลอยและพี่ธงนะครับ
สถาบัน วิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับร่วมกับมูลนิธิฮุก31นครราชสีมาที่ดัดแปลงรถตู้โดยสารรถตู้เป็นรถตู้กู้ภัยนะครับขนาด9ที่นั่งให้เป็นรถตู้ความดันลบนะฮะ อันนี้ดูจากภายนอกก็เหมือนรถตู้ทั่วไปนะครับเป็นรถตู้โดยสารนะครับ รถคันนี้นะครับถูกดัดแปลงให้กลายเป็นรถตู้ แรงดันลบนะฮะสำหรับรับส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ถือเป็นรถตู้ต้นแบบที่สามารถป้องกันผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรับส่งผู้ป่วยได้ 100% ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีความมั่นใจในการปฏิบัติงานมากขึ้นนะฮะ นายเด่นชัยบำรุงเกาะหัวหน้าฝ่าย พัฒนาระบบเชิงกลและสาธารณูปโภคสถาบันแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนก็บอกว่ารถตู้คันนี้เนี่ยนะครับ ได้ประยุกต์ มาจากการพัฒนาห้องแยกโรคความดันลบสำหรับโรงพยาบาลสนาม โดยดัดแปลงรถตู้โดยสารของมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมาออกแบบให้มีการปิดกั้นแยกห้องระหว่างคนขับ และห้องโดยสารเพื่อไม่ให้มีการปนเปื้อนของเชื้อไวรัส ภายในห้องโดยสารได้ติดตั้งระบบดูดอากาศ ผ่านแผ่นกรองแบบ HEPA filter ที่ใต้เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับเพื่อให้มีความดันต่ำกว่าความดันอากาศภายนอกและป้องกันเชื้อไวรัสกระจายสู่ภายนอกนะครับ ใช้เวลาติดตั้งนะฮะประมาณ 1 สัปดาห์นะครับได้มี เสียงของหัวหน้าฝ่ายพัฒนาระบบนะครับ
ในโดย concept นะครับ1แยกแล้วนะครับ ปลอดภัยครับเหตุที่ปลอดภัยนะครับ เปรียบเสมือนหนึ่งว่าห้องของคนขับนี่นะครับจะเป็นแรงดันบวกนะครับคือเป็นเหมือนกับห้องความดันลบที่สถาบันสร้างนะครับก็คือเขาเรียก anteroom นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นความดันบวกแล้วนะครับมันก็จะถ่ายเทนะครับอากาศลงไปสู่ห้องความดันลบนะครับเพราะฉะนั้นความดันภายในห้องจะแตกต่างกันครับอันนี้คือเป็นจุดที่จะทำให้คนขับนะครับปลอดภัยครับ
ครับด้านนายพิสิทธิ์พงศ์สิริสุภกุลเลขาธิการมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมาก็บอกว่า รถตู้โดยสารความดันลบนะครับเป็นรถตู้ต้นแบบคันแรกนะครับซึ่ง ระหว่างปฏิบัติงานเนี่ยผู้โดยสาร ภายในรถเนี่ยสามารถเปิดระบบเครื่องปรับอากาศเพื่อความเย็นสบายได้ตลอดการเดินทางนะครับและทางมูลนิธิเองก็กำลัง เร่งที่จะดัดแปลงนะครับรถตู้โดยสารของมูลนิธิ ที่มีอยู่ประมาณ10 คันเนี่ยนะฮะให้เป็นรถตู้ โดยสารความดันลบนะครับทั้งหมดภายในปีนี้นะครับได้มีเสียงของทาง เลขามูลนิธิพุทธธรรมนะครับ
ต่อไปในอนาคตเนี่ยรถพยาบาลของมูลนิธิทุกคันจะต้องเป็นรถพยาบาลความดันลบนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ย ประมาณ 50% เลยนะครับที่เป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเป็นผู้ที่สัญจร ผ่านไปผ่านมาเพราะว่าโคราชเรานี่เป็นประตูสู่ภาคอีสานนะครับก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะ แยกออกได้เลยว่า อุบัติเหตุกลุ่มนั้นเนี่ยเป็น คนที่มีความเสี่ยงหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการป้องกันไว้ก่อนตอนนี้จะมี รถพยาบาลของเราทั้งหมดเนี่ย จะมีมาทำอีกคันหนึ่งเป็นรถพยาบาลสำหรับรถพยาบาลเลยเป็นต้นแบบอีกคันหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยของมูลนิธินี่มีรถประมาณ10คันก็จะต้องทำอย่างนั้นทั้งหมดครับในโอกาสต่อไปครับ
เลขาธิการมูลนิธิพุทธธรรม31นครราชสีมาก็ยังบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมา สามารถลำเลียงผู้ป่วยติดโควิดได้เพียงเที่ยวละ4คน แต่ถ้ามีรถโดยสารความดันลบแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถลำเลียงผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นเที่ยวละ9คน ทำให้รับส่งผู้โดยสารที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับได้จำนวนมากขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานภายในรถนั้นมีความปลอดภัยในระหว่างการเดินทางนะฮะ
อืม
ต้องว่ารถตู้ที่เราเห็นรับส่งผู้โดยสารที่ติดเชื้อโควิดส่วนใหญ่จะไม่เปิดเครื่องปรับอากาศไม่เปิดเครื่องปรับอากาศในรถ
อืม
เพราะว่า ป้องกันการแพร่เชื้อนะครับจะต้องเปิดหน้าต่าง
อืม
นะเพราะฉะนั้นในการเดินทางที่เปิดหน้าต่างลมธรรมชาติเนี่ยมันก็ ช่วยบรรเทาความร้อนได้บ้างในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่ในสภาพอากาศบ้านเราที่เรา
อืม อืม
ขับรถกันอยู่อย่างนี้นะแต่ว่ารถความดันลบแบบนี้สามารถเปิดแอร์ได้พูดง่ายๆนะเปิดแอร์ได้แล้วก็
อ๋อ
สะดวกสบายแล้วก็ป้องกันคนขับได้เป็นอย่างดีนะผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็แยกกันชัดเจนนะฮะ
ครับ
คือใช้แอร์แยก ใช้ช่องเครื่องปรับอากาศแยกกันนะครับมันก็ทำให้
ครับ
ตัวคนขับเนี่ยปลอดภัย อย่างที่หน่วยกู้ภัยเขาบอกว่าตอนนี้เกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยอนุมานไว้ก่อนว่าผู้ประสบเหตุอาจจะติดโควิดอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
ก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ เราอาจจะได้เห็น รถ ที่เกี่ยวข้องกับการบริการสาธารณะเนี่ย
อือฮึ
มีการปรับปรุงระบบ ทั้งตัวรถเองทั้งตัวคนขับรวมถึงตัวข้อปฏิบัติแล้วก็อุปกรณ์ภายในนะ แต่ว่าอาจจะต้องดู
อือฮึ
งบประมาณของเขาด้วยเพราะว่าบางที่งบประมาณก็
ครับ
ไม่พร้อมนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้
ก็นี่ฮะใครมีความสามารถใดๆเนี่ยก็ออกมาแสดงตัวแบบนี้ได้เนาะ
อือฮะ
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งใช่ไหมฮะ เออนี่แล้วงบประมาณอะไรก็เต็มสูบเลย50,000ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานได้อะไร30,000กว่าใช่ไหม คือติดตั้งอุปกรณ์นี้เข้าไป
อ่า
สวมชุด PPE เปล่าๆนี่ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับ อึดอัดพออยู่แล้ว โอ้ พอมีตรงนี้มาให้เขาเนี่ยก็จะได้เพิ่มประสิทธิภาพให้
ครับ
อย่างน้อยก็ไปรับคนได้มากขึ้นจุคนได้มากขึ้น
อืม
ปลอดภัยอีก
ครับ
อืม